ยังเสียเวลานั่งเลื่อนหาอีเมลสำคัญใน Inbox ที่รกเป็นพันๆอยู่หรือเปล่าคะ ทั้งเมลงาน เมลส่วนตัว ปนกันจนหาเมลที่ต้องการไม่เจอ วันนี้ Readyplanet Shift จะพาทุกคนมาทำให้ Inbox อีเมลเป็นระเบียบ จัดการง่ายมากขึ้น ด้วยการใช้ป้ายกำกับติดป้ายสีให้เมลที่ใช่ และใช้ตัวกรองจัดระเบียบเมลใหม่ให้อัตโนมัติ ดูจบแล้วคุณจะสามารถจัดการอีเมลได้อย่างโปรมากยิ่งขึ้น เมลเข้าปุ๊บแยกหมวดหมู่ปั๊บ อยากรู้ว่าทำยังไงติดตามได้ในคลิปนี้ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาจัดการอีเมลที่รกใน Gmail เนี่ยให้เป็นระเบียบแล้วก็ค้นหาง่ายขึ้นด้วยการใช้ป้ายกำกับหรือ Label ซึ่งทำหน้าที่เหมือนป้ายหรือว่าแท็กเพื่อจัดหมวดหมู่ให้เมลของเราแต่ละฉบับ และเมื่อใช้งานร่วมกับตัวกรองหรือฟิลเตอร์แล้วเนี่ยคุณจะสามารถสร้างระบบคัดแยกแล้วก็ติดป้ายกำกับอีเมลให้เข้ามาใหม่ได้อัตโนมัติเลย เปลี่ยนกล่องจดหมายที่เคยยุ่งเหยิงเนี่ยให้เป็นระเบียบและหาข้อมูลสำคัญเจอได้ทันที คลิปนี้เราจะไปกันทีละขั้นตอนเลย เริ่มตั้งแต่การสร้างป้ายกำกับหลักแก้ไขสีป้ายทำป้ายกำกับย่อยจนถึงการทำกรองเมลที่เข้ามาให้ Gmail จัดการให้เราอัตโนมัติไปดูขั้นตอนกันได้เลยค่ะ อันนี้เป็นตัวอย่าง Inbox หรือว่ากล่องอีเมลที่มิมได้รับนะคะ ก็จะมีรายการอีเมลเยอะมากมายเลย จริงๆ ถ้าเราลองกวาดตาดูครั้งแรกเนี่ย ถ้ายังไม่มีป้ายกำกับอะไรอย่างเงี้ย เราก็อาจจะยังมองไม่ออกใช่ไหมคะว่าเมลนั้นเป็นเมลของใคร เป็นเมลเกี่ยวกับอะไร เดี๋ยวเราก็จะมาใช้ตัวฟีเจอร์ป้ายกำกับแล้วก็ตัวกรองนี่แหละค่ะ เพื่อจัดการอีเมลเหล่านี้ให้เป็นระเบียบแล้วก็หาได้ง่ายมากยิ่งขึ้น มาดูที่แถบด้านซ้ายตรงนี้ จริง ๆ แล้วเนี่ยมิมได้ลองสร้างป้ายกำกับต่างๆ ไว้เรียบร้อยแล้ว เป็นตัวอย่างให้ดูว่ามีป้ายกำกับอะไรบ้าง อาจจะเป็นตั้งเป็น status ของงานก็ได้กำลังดำเนินการ แก้งาน งานอีเวนต์ หรือว่าจะเป็นสินค้าบริการต่างๆของเรา แล้วสังเกตไหมคะว่าแต่ละป้ายกำกับเนี่ยมันก็จะมีสีสันที่แตกต่างกันออกไป เราจะมาสร้างป้ายกำกับใหม่กันนะคะ ก็ให้มาดูตรงแถบเครื่องมือด้านซ้ายตรงนี้เป็นแถบเมนูต่างๆนะคะ ก็จะมีกล่องจดหมายติดดาว แล้วก็เมนูอะไรอื่นๆ แต่ว่าเราจะมาดูตรงป้ายกำกับใหม่ตรงนี้ หรือว่าจะกดตรงสร้างป้ายกำกับใหม่ตรงนี้ก็ได้ หรือว่าจะกดที่ไอคอนเครื่องหมายบวกตรงนี้ก็ได้อ่าสมมติว่ามิมกดตรงเครื่องหมายนี้ไป แล้วก็สร้างชื่อป้ายกำกับว่างานสำคัญ จากนั้นกดสร้างค่ะ ตอนนี้สังเกตว่าแถบด้านซ้ายมือตรงนี้นะคะ มีป้ายกำกับใหม่ที่เราเพิ่งสร้างเมื่อสักครู่ ชื่อว่างานสำคัญเนี่ยปรากฏรวมอยู่กับป้ายกำกับอื่นๆ ที่มิมเคยสร้างไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็หลังป้ายกำกับที่มีจุด สาม จุดตรงนี้นะคะ ถ้าเรากดเข้าไปเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนเมนูการตั้งค่าที่เราสามารถปรับแต่งเพิ่มเติมได้ เริ่มต้นที่สีป้ายกำกับจะเลือกตามที่ระบบมีให้ หรือว่าจะเลือกเองก็ได้ถ้าเลือกเองก็มาเลือกตรงนี้ได้ จะเลือกเป็นสีแดง สีชมพู สีม่วงแล้วแต่เลย มันก็จะมีตัวอย่างปรากฏขึ้นตรงนี้ด้วย ตัวสีข้อความเนี่ยก็เลือกได้เหมือนกัน จะเอาเป็นสีขาว สีดำนะคะ หรือสีอื่นๆเนี่ย เดี๋ยวในที่นี้นะคะ เนื่องจากเป็นงานสำคัญเนี่ย เดี๋ยวมิมจะเลือกเป็นสี สดๆเข้มๆนะคะเพื่อที่เวลาเรากลับมาดูอีเมลเราก็จะได้พอรู้ว่าเมลเนี้ยสำคัญมันก็จะโดดเด่นขึ้นมานะคะกดใช้ไปได้เลยตอนนี้นะคะป้ายกำกับงานสำคัญก็เปลี่ยนเป็นสีตามที่เราเลือกเมื่อสักครู่เรียบร้อยแล้วที่เหลือก็จะเป็นในส่วนของการที่จะให้ป้ายกำกับเนี้ยแสดงหรือว่าจะแสดงถ้ายังไม่อ่านหรือว่าจะซ่อนก็ได้ในรายการข้อความนะคะเราจะแสดงหรือซ่อนแต่ว่าก็แนะนำให้เลือกเป็นแสดงทั้งสองอันเลยนะคะเพื่อที่ว่าป้ายกำกับเนี่ยมันก็จะได้มีโชว์อยู่ในแถบด้านซ้ายตรงนี้ต่อมาเป็นเมนูแก้ไขเมนูแก้ไขตรงนี้ก็เอาไว้แก้ไขชื่อถ้าเราต้องการแก้ไขชื่อป้ายกำกับเพิ่มเติมเนี่ยสมมติว่าเป็นเอกสารบัญชีก็มากดบันทึกตรงนี้ถัดลงมาก็จะเป็นเมนูนำป้ายกำกับออกก็คือถ้าเราไม่อยากใช้ป้ายกำกับนี้แล้วเนี่ยเราก็เลือกเมนูตรงนี้เพื่อเอาป้ายกำกับนี้ออกไปหรือว่าจะเพิ่มป้ายกำกับย่อยอ่ะอันนี้ก็คือเป็นอีกฟีเจอร์หนึ่งนะคะของการใช้ป้ายกำกับที่หลายคนอาจจะไม่เคยใช้มาก่อนหรือว่าไม่รู้ว่ามันมีเมนูนี้ด้วยเนาะสมมติว่าในส่วนของงานสำคัญเอกสารบัญชีเนี่ยมิมจะเพิ่มเดือนเข้าไปนะคะอย่างเช่นเป็นเดือนกันยายนแล้วทีเนี้ยมันก็จะถามว่าซ่อนป้ายกำกับไว้ใต้อะไรถ้าเรากดตรงเมนู drop down มันก็จะมีให้เลือกก็คือมันก็จะไปดึงรายการของป้ายกำกับต่างๆที่เราสร้างไว้เนี่ยมาให้ก็มาเลือกตรงงานสำคัญเอกสารบัญชีนะคะซึ่งเป็นป้ายกำกับหลักอยู่ก็กดสร้างเข้าไปป้ายกำกับย่อยเดือนกันยายนเนี่ยก็จะอยู่ภายใต้ป้ายกำกับหลักคืองานสำคัญหรือว่าเอกสารบัญชีถ้าเราจะเพิ่มอีกมากดตรงจุดสามจุดของป้ายกำกับหลักจากนั้นก็กดเพิ่มป้ายกำกับย่อยสมมติว่าเมมจะใส่เป็นเดือนตุลาคมเพิ่มเข้าไปก็กดสร้างไปเลยทีนี้นะคะทุกเดือนเนี่ยมันก็จะเป็นป้ายกำกับย่อยที่อยู่ภายใต้ป้ายกำกับหลักนี้หรือแม้แต่เราต้องการสร้างป้ายกำกับย่อยของป้ายกำกับย่อยตรงนี้อีกจริงๆเราก็สร้างไปได้เรื่อยๆเลยเพิ่มป้ายกำกับย่อยอย่างเช่นกันยายนก็อาจจะเป็นแยกตามโครงการโครงการ เอ เป็นต้นทีนี้มันก็จะถามอีกนะคะว่าซ่อนป้ายกำกับเนี่ยไว้ใต้อะไรเราจะเอาไว้ใต้กันยายนก็กดสร้างไปได้เลยเห็นไหมคะตอนนี้ป้ายกำกับโครงการ เอ เนี่ยก็ปรากฏขึ้นเรียบร้อยแล้วแล้วนอกจากนี้นะคะก็เหมือนกันค่ะคือป้ายกำกับย่อยเนี่ยก็สามารถเปลี่ยนสีได้ด้วยนะคะจะเปลี่ยนสีตามที่ระบบมีให้เลยก็ได้เดี๋ยวมิมจะเลือกเป็นป้ายกำกับย่อยทั้งหมดแบบนี้ดังนั้นเนี่ยทั้งเดือนกันยาแล้วก็โครงการ เอ ก็คือป้ายกำกับย่อยของเดือนกันยาเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนสีไปด้วยกันนอกจากนี้เรายังจะสามารถสร้างป้ายกำกับเนี่ยเป็น status ของงานก็ได้นะคะในที่นี้อย่างเช่นมิมสร้างเป็นกำลังดำเนินการหรือว่าจะสร้างเป็นอย่างเช่นเสร็จแล้วแบบนี้อันแรกมิมใส่ดอกจันไว้ด้วยแล้วก็กดสร้างไปเลยมันก็จะเรียงตามเหมือนตัวอักษรเนาะถัดมานะคะมิมจะเปลี่ยนเป็นพองานที่เราเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะให้มันเป็นสีเขียวแบบนี้หรือว่าอันนี้เป็นตัวอย่างมิมสร้างเป็นท่องเที่ยวอ่าแล้วเรามีการสร้างป้ายกำกับย่อยอาจจะเป็นประเทศต่างๆนะคะหรือว่าเป็นจังหวัดต่างๆก็สร้างได้สังเกตดูนะคะว่าถ้าป้ายกำกับหลักไหนมีป้ายกำกับย่อยเนี่ยมันก็จะมีลูกศรสีเทาๆตรงนี้ปรากฏขึ้นด้วยเพื่อให้เรารู้ว่าเวลาเรากดตรงนี้ป้ายกำกับย่อยเนี่ยมันก็จะปรากฏขึ้นมาเท่านี้นะคะเราก็ทำการสร้างป้ายกำกับใน Gmail เรียบร้อยแล้วก็จะเห็นว่าอาจจะต้องวางแผนนิดนึงเนาะว่าป้ายกำกับที่เราจะสร้างเนี่ยสร้างด้วยวัตถุประสงค์อะไร ต่อไปนะคะ พอเรามีป้ายกำกับแล้ว เราจะมาทำการติดป้ายกำกับให้กับอีเมลแต่ละอีเมลกันสามารถทำได้หลากหลายวิธีเลยนะคะ สมมติว่าตอนนี้มิมมีอีเมลหลากหลายมากเลยนะคะ มีอันแรกเนี่ยเป็นเกี่ยวกับตัว appointment book ก็คือมีการจองนัดหมาย ซึ่งการจองนัดหมายตรงนี้นะคะ ก็อาจจะเป็นเกี่ยวกับ director นะคะที่จองนัดหมายมา ดังนั้นเนี่ยมิมก็จะติดป้ายกำกับให้กับอีเมลอันนี้นะคะเป็นว่า director ซึ่งวิธีการแรกที่เราจะทำการติดป้ายกำกับได้เนี่ยก็คือแค่เหมือนมาลากป้ายกำกับ director ตรงนี้นะคะ มาติดไว้ตรงอีเมลนี้เลย ปล่อยตรงนี้อ่าเห็นไหมคะ ป้ายกำกับ director ก็จะมาติดอยู่ที่อีเมลนี้ได้เลยอ่าแล้วถ้าเรามากดดูตรง director ตรงนี้นะคะ ตรงป้ายกำกับด้านซ้าย ก็จะเห็นว่าตัวอีเมลที่เราเพิ่งติดป้ายกำกับเมื่อสักครู่เนี่ยมันก็จะถูกกรองมาอยู่ในตัวป้ายกำกับ director ตรงนี้เลย แล้วถ้าพอกดเข้าไปนะคะ กดเข้าไปในนี้เราก็จะเห็นว่ามีป้ายกำกับอยู่ สอง อันคือกล่องจดหมายคือทุกอีเมลที่เข้ามาในอีเมลของเรานะคะ มันจะวิ่งเข้าที่ Inbox หรือว่ากล่องจดหมายก่อน ก็จะมีป้ายกำกับกล่องจดหมายตรงนี้อยู่ แล้วก็เมื่อสักครู่มิมติดป้ายกำกับ Director ไปก็จะมาอยู่ตรงนี้ ถ้าเราจะไม่ติดป้ายกำกับ Director เราก็แค่ทำการกดกากบาทตรงนี้ ตอนนี้ก็จะไม่มีป้ายกำกับของ Director ติดตรงนี้แล้ว อย่างที่ สอง ให้กดตรงติ๊กถูกหน้าอีเมลนั้นๆ พอติ๊กถูกเสร็จแล้วเนี่ยก็มาดูที่จุด สาม จุดด้านบนนะคะ หรือเพิ่มเติม มันจะมีคำว่าติดป้ายกำกับที่เหลือเนี่ยเราก็มาเลือกป้ายกำกับที่เราต้องการได้เลย ก็เหมือนเมื่อกี้มิมเลือกเป็น Director และที่สำคัญนะคะ ตัวป้ายกำกับใน Gmail เนี่ยเราสามารถติดได้หลายป้ายกำกับต่อ หนึ่ง อีเมล ก็แค่มากดตรงนี้แล้วที่เดิมเลยติดป้ายกำกับ สมมติว่าเป็นอีเมล Director แล้ว แล้วก็เป็นอีเมลเกี่ยวกับข้อมูลคอนโดโครงการ A เห็นไหมคะ ก็จะมีป้ายกำกับขึ้นมาเพิ่มแล้ว แต่ถ้าสมมติว่าจังหวะนี้เราเพิ่งคิดได้นะคะว่าเราเนี่ยอยากสร้างป้ายกำกับใหม่เนี่ยเราก็มากดสร้างใหม่ตรงนี้ได้เลย อาจจะเป็นเหมือนว่ารอพิจารณา แล้วก็กดสร้างเข้าไปเลย ก็จะเห็นว่าในอีเมลเนี้ยมีป้ายกำกับอยู่ สาม ป้ายกำกับเลยอ่ะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งนะคะ กดเข้าไปก็เป็นเหมือนกันเลย ถ้าเราไม่ต้องการใช้ป้ายกำกับไหนเนี่ยก็ทำการกดกากบาทตรงนี้ อีกวิธีหนึ่งนะคะก็คือเราก็จะเข้าไปในอีเมลนั้นๆ สมมติว่ามีเข้ามาที่ detail ของอีเมลนี้ แล้วจะทำการติดป้ายกำกับก็มาที่จุด สาม จุดค่ะ จะคล้ายๆกับที่เราเลือกติ๊กถูกเมื่อสักครู่นะคะ กดจุด สาม จุดตรงนี้แล้วก็มาติดป้ายกำกับจริงๆ เราเลือกพร้อมกันได้ในครั้งเดียวเลยนะคะ สมมติว่าเป็นคอนโดโครงการ A เมลจาก Director อัปเดตเพิ่มเติมก็กดใช้ เพียงเท่านี้นะคะก็จะมีป้ายกำกับเนี่ยปรากฏอยู่ในอีเมลเรียบร้อยแล้ว ต่อไปนะคะ ถ้าเราต้องการที่จะติดป้ายกำกับให้หลาย ๆ อีเมลพร้อมกันในครั้งเดียวเนี่ยให้มากดเลือกอีเมลนะคะ ก็คือติ๊กถูกที่หน้าช่องอีเมลนั้นอ่ะสมมติว่าเราจะมีอีเมลแบบนี้มาที่เพิ่มเติมตรงนี้กดติดป้ายกำกับแล้วก็เลื่อนลงมานะคะ ก็เลือกเอ่อตัวป้ายกำกับที่เราต้องการคอนโด นะคะเป็นรายการที่เสร็จแล้วแล้วก็เป็นเกี่ยวกับคอนเทนต์ก็กดใช้ไปได้เลยเห็นไหมคะมันก็จะติดป้ายกำกับทั้งสามประเภทที่เราเลือกเมื่อสักครู่นี้นะคะให้กับทุกอีเมลที่เราเลือกอีกอันนึงที่ทำได้ก็คือเราคลิกขวาที่อีเมลนั้นแล้วก็เลื่อนลงมาจะเห็นเมนูป้ายกำกับก็มาเลือกป้ายกำกับที่เราต้องการสมมติว่าอีเมลเนี้ยเป็นอีเมลแก้งานก็เลือกตรงนี้นะคะแล้วก็เป็นอีเมลแก้งานที่แบบว่าด่วนก็กดพออีเมลเราเนี่ยมีการติดป้ายกำกับแล้วเวลาเราสแกนดูหน้าของ Inbox อีเมลหรือว่ากล่องอีเมลของเราเนี่ยเราก็จะพอรู้เนาะว่าแต่ละอีเมลเนี่ยมันมีอะไรที่ต้องด่วนไม่ด่วนบ้างอยู่หมวดหมู่ไหนก็คือนอกจากดูตรงนี้ได้แล้วเนี่ยเราก็สามารถมาเลือกดูตรงป้ายกำกับด้านซ้ายตรงนี้ได้นะคะถ้าสมมติว่าอีเมลไหนที่เพิ่งถูกเพิ่มเข้าไปมันจะเป็นตัวสีดำเข้มๆแบบนี้สมมติว่ากดเข้าไปตรงป้ายกำกับเสร็จแล้วมันก็จะมีอีเมลที่ถูกกรองแล้วก็เป็นป้ายกำกับที่ใส่ว่าเสร็จแล้วนะคะมาใส่ตรงนี้อันนี้เนี่ยมันก็จะมีป้ายกำกับทั้งกล่องจดหมายเสร็จแล้วเป็นคอนโดเป็นคอนเทนต์ต่อไปนะคะจะเป็นเทคนิคในการใช้ตัวกรองหรือว่าฟิลเตอร์เนี่ยมาใช้ร่วมกับตัวป้ายกำกับนะคะเพื่อที่เวลามีอีเมลใหม่เข้ามาแล้วก็เป็นตามเงื่อนไขที่เราได้ระบุไว้เนี่ยให้มันสามารถที่จะติดป้ายกำกับให้เราอัตโนมัติก็จะช่วยประหยัดเวลาในการที่เราจะต้องมาคลิกติดป้ายกำกับเองสมมติว่ามิมจะให้คุณคนนี้นะเวลาเขาส่งอีเมลมานะคะเราจะให้ตัวระบบ Gmail เนี่ยติดป้ายกำกับให้อัตโนมัติเลยนะคะเราไม่ต้องมาติดป้ายกำกับเองแล้วก็มาเลือกตรงจุดสามจุดตรงนี้ค่ะตรงเพิ่มเติมแล้วก็เลือกเป็นกรองข้อความคล้ายแบบนี้กดเข้าไปเลยค่ะจากนั้นนะคะตัว Gmail เนี่ยมันก็จะดึงอีเมลของคนเมื่อสักครู่นี้นะคะขึ้นมาจากนั้นเนี่ยให้ทุกคนมากดตรงที่สร้างตัวกรองแล้วทีนี้นะคะก็จะมีเมนูให้เราเลือกได้หลากหลายเลยนะคะว่าถ้าสมมติว่ามีอีเมลเข้ามาแล้วก็มันตรงกับเกณฑ์การค้นหาดังต่อไปนี้ที่เรากำลังจะเลือกก็ให้มี action อะไรบางอย่างนะคะในตัว Gmail ของเราอย่างเช่นส่งเข้ามาแล้วแบบไม่ต้องรวมอยู่ในกล่องจดหมายให้ไปรวมอยู่ในเก็บถาวรเลยหรือว่าถ้ามีเมลจากคุณคนนี้เข้ามานะคะก็ให้ทำเครื่องหมายว่าอ่านแล้วหรือว่าจะติดดาวก็ได้แต่ในที่นี้เดี๋ยวเมมจะเลือกเป็นให้ใช้ป้ายกำกับแล้วก็เลือกเป็นป้ายกำกับ Director จากนั้นกดสร้างตัวกรองต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะลองให้คุณคนนี้นะคะเขาส่งอีเมลมาหาเราแล้วลองดูนะคะว่าตัวอีเมลที่เข้ามาใหม่เนี่ยมันจะถูกติดป้ายกำกับให้เราเลยหรือเปล่านะคะเดี๋ยวลองมาดูตอนนี้ค่ะเมื่อสักครู่นะคะมิมได้ลองทำเป็นเสมือนคนส่งอีเมลมาที่อีเมลนี้ก็คือเห็นไหมคะเป็นตรวจสอบรายละเอียดโครงการมันก็จะใส่เป็นป้ายกำกับ Director ให้เรียบร้อยเลยแต่ว่าอีเมลก่อนหน้านี้อาจจะต้องเหมือนสมมติว่าของอีเมลของคุณคนนี้นะคะเราอาจจะต้องเหมือนมา manual ตัวอีเมลนิดนึงนะคะว่าให้เป็นแบบ Director อย่างนี้เนาะว่ามันจะได้เป็นหมวดหมู่เดียวกันนะคะอ่ะก็มาใส่เป็นติดป้ายกำกับแล้วก็เป็น Director แบบนี้ก็ได้ แต่ว่าก็จะให้ทุกคนเห็นนะคะว่าสร้างป้ายกำกับเรียบร้อยแล้วเนี่ยแล้วก็มาใช้ตัวกรอง เวลามีอีเมลของคุณคนนี้เข้ามาเนี่ยเราก็ไม่ต้องมาเสียเวลาในการที่จะต้องติดป้ายกำกับเองนะคะ ก็ให้ระบบเนี่ยมันกรองให้เราเรียบร้อยเลย แล้วก็จัดหมวดหมู่ให้เราแบบอัตโนมัติอ่ะแล้วถ้าสมมติว่ามาดูตรงป้ายกำกับด้านซ้ายเห็นไหมคะ ถ้ามีอีเมลใหม่มาแล้วเรายังไม่ได้เปิดอ่านนะคะ มันก็จะเป็นสีดำเข้มๆแบบนี้กดเข้าไปค่ะ มันก็จะกรองตัวอีเมลทั้งหมดที่มีป้ายกำกับของ Director นะคะ มาใส่ให้เราดูรายละเอียดได้เลย เห็นไหมคะ แค่ใช้ป้ายกำกับและตัวกรองใน Gmail ให้เต็มประสิทธิภาพ คุณก็จะได้ Inbox กล่องอีเมลที่สะอาดและเป็นระเบียบมากยิ่งขึ้น หาเมลสำคัญได้ง่ายขึ้น และทำงานได้เร็วขึ้นทันที ลองกลับไปตั้งค่า Gmail ของคุณวันนี้ แล้วคุณจะรู้สึกว่าการจัดการเมลไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปค่ะ และถ้าคลิปนี้ช่วย Shift ยกระดับความรู้ของคุณได้ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Readyplanet ไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปเนื้อหาดีๆ แบบนี้ใน อี พี ถัดไป แล้วกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ